อ้าว
ยังไม่ได้แล้ว
อ้าวช่วยกันขนเลย
ดึงลงมา
ย้ายขึ้นรถ อ่าขยันขันแข็ง โชว์เสื้อดิโชว์เสื้อ
ใช้ใช้แรงงานกลางวันเลย
ดีไหมดีไหมดีไหม
<laughs> ถ่ายวิดีโอนะเนี่ย
อ้าว
ยืนต่อดีไหมอะ
แล้วแล้วเราจะเอานิดๆหน่อยๆทำไมอ่ะ
หมดยางของหมดแล้ว
ยังค่ะ
แค่นี้อ่ะ
เต็มคันนี่แหละ
โอเค
ทั้งคันเนี่ย
ติดเสา
ไว้นี่เอาไว้เอาไว้อีกลาย
ระวังล้มนั่นน่ะ
จับเอาเรียงข้างล่างย้อนก่อนก็ได้มั้ง
หมดแล้วของหมดแล้วพ่อ
หมดแล้วใช่ไหม
เรียงเลย
เดี๋ยวเอาลังใหญ่
ทำไมอ่ะ
รอติ๊กอ่ะโทรดิ
ขออันนี้ไปก่อน
เหลือติ๊กคนเดียว
เพราะเราไม่ได้เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยรถมา ห้าสิบหน้าราศี
อ้าว เมาเมากันใหญ่เลยระหว่างรอสายบุญ อุ้ยอุ้ยระวัง
อ่ะโน้นอ่ะโน้น
ไม่ไม่ลงทางนี้นะ
เมื่อกี้อะไรคะ
แหมนั่งรอ นั่งรอวิดีโอ
กำลังได้ที่เลยเมื่อกี้
จะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆก็เอาเอารถไปเก็บเสื้อผ้ามาเขาจะมาขายต่อ
ไปไปที่วัดอะไรนะ ดาบอ๋อนครปฐม
เออใช่ไปโหนต้นไม้เขาเอารูปไปดูยังอ่ะ
จะไปบ้านนอกไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาไปให้คนที่บ้านนอกขายได้
ไม่ใช่